สวัสดีครับ วันนี้พา ทุกท่านมาเที่ยวในบริเวณพื้นที่
แต่ชีวิตของคนต่างกันตรงที่มา มีปัญหามากมายไม่เหมือนกัน
หาดดงตาลนะครับ จะเห็นว่า
เรื่องราวทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราทำ
สองข้างทางด้านซ้ายมือ ของ
เดินบนทางเส้นใด
ท่านนะครับ เป็นต้นตาลยาวเหยียดเลยแล้วก็
ที่ใจของคนว่าจะทนเท่าไรอยากเป็นคนอย่างไรก็เลือกเอา
มีหาดทรายที่สวยงามครับ ตอนนี้แปดโมงครึ่งกับเก้าโมง
ให้ดีที่สุด มันจะหนักจะเบา
เริ่มมากันเยอะแล้ว
ทำตามความตั้งใจ
นักท่องเที่ยวครับ
จะจนจะรวยก็เท่านั้นสักวันก็ต้องจากไป มีความรักมีความเข้าใจ เป็นคนดีก็เพียงพอ เปรียบกับเจ้าพระยาที่สายน้ำมารวมกัน แต่สุดท้ายนั้น ก็ไหลลงในทะเล ถ้ายังมีลมหายใจ ถึงชีวิตจะหักเห ซื่อสัตย์ไว้ในใจ จากไปแล้วคนยังจดจำ
ทางด้านขวามือก็เป็นสนามกอล์ฟ
ความดี
ของกองเรือยุทธการนะครับ ซึ่งก็เป็น สนามที่
เพื่อนไม่เคยทิ้งกัน
เหมาะสำหรับ
ไม่มีวันลบเลือนความผูกพันคอยเตือนในหัวใจ
พัฒนาฝีมือ ก็ไม่แพงครับ
แยกคนละทางจะต้องห่างกันไป
ข้าราชการทหารเรือ ห้าสิบบาท ถ้าเอารถเข็นรถลากด้วยก็เพิ่มอีกยี่สิบบาท
ท้ายกลับมาพบกัน อยู่ที่ใจของคน
ส่วนคนนอกก็หนึ่งร้อยบาท
ว่าจะทนเท่าไรอยากเป็นคนอย่างไรก็เลือกเอาให้ดีที่สุดมันจะหนักจะเบา
ถูกมากครับ นะ
ทำตามความตั้งใจ
ถ้าใครอยากจะเล่นกอล์ฟนะครับก็เอาลูกมาพักผ่อน
จะจนจะรวยก็เท่านั้น
ซ้ายมือนี่ก็เป็นชายหาด ปูเสื่อนอนรอ
ก็ต้องจากไป
ขวามือก็เป็น
มีความรักมีความเข้าใจ
สนามกอล์ฟ นะ ให้ครอบครัวพักผ่อนเราก็เล่นกอล์ฟกันไป
เพียงพอ
รอบละเก้าหลุม
เปรียบกับเจ้าพระยาที่สายน้ำมารวมกัน
ผมอยากได้เบอร์ดี้เหมือนกันลงไปเล่นนะ แต่ต้องซื้อเอา
สุดท้ายนั้น
ไม่มีความสามารถสักที
ไหลลงในทะเล
ฟุกๆถึงจะได้เนาะ
ถ้ายังมีลมหายใจถึงชีวิตจะหักเห ซื่อสัตย์ไว้ในใจ จากไปแล้วคนยังจดจำความดี
เป็นมีกองเรือตรวจอ่าวกองเรือยุทธการครับขวามือบริเวณตรงนี้ก็เป็นของกองเรือยุทธการ ของกองทัพเรือ ก็ออกฝาขาว ประตูรั้วสวยดี
เจ้าพระยาที่สายน้ำมารวมกัน แต่สุดท้ายนั้น ก็ไหลลงในทะเล
ซ้ายมือนี่ก็เป็น ท่าเทียบเรือของ
ยังมีลมหายใจ
บก กรกลางอ่าวเรียกท่าเทียบเรือกลางอ่าว
ถึงชีวิตจะหักเห ซื่อสัตย์
ส่วนมากก็เอาไว้สำหรับ เป็นพื้นที่ที่ลอยอังคาร ใครมีญาติพี่น้องก็ ลองติดต่อดูนะลอยอังคาร นี่ก็ออกถนนไปถนนสุขุมวิทครับ สะอาดสะอ้านสวยงามครับ ขับรถก็ประมาณสัก สี่สิบนะในพื้นที่กำหนดให้สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ผมขับเท่าไหร่แล้ว หกสิบแม่นี่ถ้าตรวจก็ ไม่ผ่าน <laughs> ฟังหมอลำต่อดีกว่า คนอีสานครับได้ยินเสียงพิณเสียงแคนละมวน ตรงนี้ก็เป็นค่ายทหารนะครับถ้าเกิดเข้าออกมาถ้าเป็น คนนอก ก็ติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วก็แลกบัตร